หลายคนสอบถามเข้ามาว่าไอ้เครื่องอัลตร้าโซนิกหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับ มันจำเป็นมากน้อยขนาดไหนนะฮะ โดยส่วนตัวผมนะมองว่ามัน ห้าสิบห้าสิบ คือเราจะมีก็ได้ หรือจะไม่มีก็ได้ ก็โดยปกติเนี่ยผมก็จะใช้นำมาล้างชิ้นงานต่างๆนะครับ ไอ้น้ำที่หลายๆคนถามเข้ามาเนี่ยว่าผมใช้อะไรผสม ก็คือแค่น้ำเปล่ากับตัวน้ำยาล้างจานแค่นั้นเองนะฮะ ก็เพื่อที่เราจะใช้ล้างคราบมันออกจากพลาสติกโมเดลต่างๆนะครับ อย่างที่ผมบอกคือมันไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นนะครับ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ สามารถนั่งล้างชิ้นงานใช้แปรงสีฟันขัดทีละชิ้นทีละชิ้นได้ อันนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่สำหรับคนขี้เกียจอย่างผมเนี่ยนะฮะ ไอ้เจ้าตัวเครื่องอัลตร้าโซนิกเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือพอถึงเวลาผมก็โยนชิ้นงานลงไปในเครื่อง แล้วก็ปล่อยให้มันทำงานของมันไปนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปล้างน้ำเปล่าอีกที ซึ่งมันก็ลดระยะทุ่นระยะเวลาในการทำงานของเราไปค่อนข้างเยอะนะฮะ ข้อควรระวังในการใช้เครื่องล้างอัลตร้าโซนิกนะครับ ก็ควรทำความสะอาดเขาตลอดทุกครั้งที่เราใช้งานนะครับ ให้มันสะอาดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ควรนะครับนำนิ้วจิ้มหรือมือเนี่ยจิ้มลงไปขณะที่เครื่องทำงานนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เส้นเลือดฝอยในปลายนิ้วมือของเราเนี่ยมันแตกได้นะครับ ใครที่เอานิ้วจิ้มลงไปแล้วเห็นเป็นขุ่นๆขาวๆออกมาตามนิ้วเนี่ย ไม่ใช่พลังซูเปอร์ไซย่านะครับ นั่นคือเส้นเลือดฝอยของคุณแตกนะฮะ ต่อมานะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของขนาดนะครับ หลายคนสอบถามว่าเฮ้ยเครื่องอัลตร้าโซนิกเอาขนาดประมาณไหนดีนะครับ ถึงจะเพียงพอต่อการใช้งาน ผมต้องบอกงี้ว่า ก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นตัวเล็กขนาดประมาณ เจ็ดร้อยซีซีนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ มันไม่เพียงพอ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นไซส์นี้ ไซส์นี้คือประมาณ อ่า หนึ่งจุดสาม ลิตร ถ้าผมจำไม่ผิดนะของผมอะประมาณ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับ ซึ่งพอมาเจอไอตัวชิ้นส่วนใหญ่ๆ อย่างพวก mega size อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราทำงานแบบกะว่าทำงานรวดเดียวจริงๆเนี่ย มันก็ไม่พอนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ามีงบหน่อยก็ข้ามไปดูพวกระดับ สอง สอง ลิตรขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ อย่างนั้นจะโอเคกว่า ทีนี้ในลักษณะการทำงานของไอตัวเครื่องล้างอัลตร้าโซนิกเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องเล็กนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเล็กเนี่ยเราก็แค่กดสวิตช์ตั้งเวลาปิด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 แล้วก็ปล่อยเครื่องทำงานได้เลย แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา เราอาจจะเห็นสองปุ่มนี้มาด้วยกันนะครับ นั่นก็คือปุ่มด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรับอุณหภูมิของตัวน้ำที่อยู่ในเครื่องอัลตร้าโซนิกเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น timing หรือตัวตั้งเวลานั่นเองนะครับ เวลาเราใช้นะครับตัวเนี้ยตัว heat ไอตัวฮีเตอร์ของมันเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย เราปิดไว้นะครับ เราปิดไว้เลย เราใช้แค่ตัวเปิดเครื่องแล้วก็ตั้งเวลาเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับเครื่องอัลตร้าโซนิกก็ลองไปหาใช้กันดูนะฮะ แอปส้มแอปฟ้าอะไรก็น่าจะมีอยู่นะครับ ราคาก็เริ่มอาจจะสตาร์ทเริ่มตั้งแต่หลักหลักร้อยไปปลายหลักพันต้นๆนะครับ ขึ้นไปจนถึงแบบ สามสี่ พันอะไรอย่างนี้ก็ลองดู ลองดูคุณภาพลองดู ขนาดที่เราตามที่เราต้องการได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ผมเองก็มาแนะนำแค่สั้นๆนะครับ เห็นคนถามมาเยอะนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปทำเจ้า พี่โตนี่เดี๋ยวแอบเอาพี่โตมาให้ดูก่อนดีกว่า แฟบ นี่ นะครับ พอดีทำพี่โตเอ็กโซเดียของเราอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวลาไป ทำชิ้นส่วนอื่นๆต่อก่อนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ